แล้วเดี๋ยวมารอดูเมนูที่เราสั่งกัน อันนี้ขนมผักกาดทอดค่ะ แต่เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนถึงจะฟันธงได้ว่ามันอร่อย
อลิจะกินเป็นดูสิอลิ
งำแล้วนะ ขับมาไกลแต่คุ้มมาก
เนี่ย
ขนมผักกาดทอดเดี๋ยวนะ นุ่มละลายในปากแห่ขึ้นค่ะ จะหมดแล้ว กินไปครึ่งแล้วค่ะ ว้าว ผัดเต้าหู้เสฉวนเมนูแนะนำค่ะ เดี๋ยวค่อย Review นะคะ อันนี้ให้ดูหน้าตากันก่อน ขนมผักกาดทอด confirm ว่าอร่อยที่สุด เดี๋ยวจะมาชิมเมนูเต้าหู้ผัดเสฉวนกันนะคะ ฮะเก๋าค่ะ รสชาติดี กุ้งเยอะปรุงรสออกรสชาติหวาน นี่คือขนมจีบกุ้งหมูสับ ชิ้นใหญ่ด้วย แต่ต้องชิมว่ารสชาติเป็นไง